โอ้
Wow.
นี่ นี่ใส่พริกป่น ใส่น้ำส้ม ใส่น้ำตาลใส่แม่งหมดทุกอย่าง ใส่พริกไทย น่ากินน่ากินปะ ใส่น้ำปลา เอ่อคนที่ชอบสายมูครับของญี่ปุ่นอะน่ามาน่ามาจริงๆเพียบเลยอะดูดิ แต่ดูดิ
Last verses for them trick people. This is the sequel. I'ma treat you with evil, living forever illegal. Now homicide got me preoccupied. Be alive. If I told you that I never wondered.
เขาเรียกเจปาร์คครับเคยเห็นไหมมาเคยมาเที่ยวกันไหมครับ คล้ายๆเป็นห้างญี่ปุ่นอะ ร้านนี้สอเลิศรสข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดตัวเมืองระยองนี่ครับ เส้นที่จะออกไป อ่าอะไรนะ มาตาพุธ คนมาเรื่อยๆนะเหมือนเขารู้จักร้านนี้ นี่สอเลิศรสนี่ ตัวเมืองระยองครับทางไปเอ่อ อะไรนะมาตาพุธมันฉางอ่ะเป็ด ข้าวหน้าเป็ดอ่า ข้าวเปล่าของใครอ่ะ อ่าดูดิมีอะไรบ้างข้าวหน้าเป็ดเจ้าดังนะอันนี้นี่ข้าวหน้าเป็ดอ่ะกินดิ
กินยังไง
ฮะ เออก็เอาน้ำเอาน้ำจิ้มนี้หน้านี้แบบเหมือนข้าวขาหมูอ่ะ มันก็น่ากินดีมันเป็ดเนี่ย เรามีเนื้อเป็ด เลือดเป็ด เครื่องในเป็ดปากปรุงสโล นี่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 จะกินให้ดูอ๋อ เลือดเป็ด อร่อยนะอร่อยอร่อยแต่ข้าวหน้าเป็ดแฟนบอกไงไม่รู้มามา อืม อืมอืม อืม อืม อืมลองมันต้องลองปะมากินด้วยกันนะ ทำไมอ่ะ นี่เป็นห้างข้างในเจปาร์คนะครับขายของญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยครับที่สวนเสือศรีราชา ปะเข้าไปดูเลยนะดูดิดูดิ เพียบอะ <laughs> ของกินของใช้เพียบโอ้โหน่ากินจริงอะดูดิครับ ดูดิ อือหือน่ากินมากอะนะ ราคาก็ตามขนาดครับโอ้ดูดิ ดูดิน่ากินนะนี่ปลาหมึกนะปลาหมึกปลาไหลไหม โอ้โห อืมน่ากินนะ ห้าง DONKI นี่ไงห้าง DONKI นี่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 เดี๋ยวให้ดูนี่นี่นี่ DONKI นะอ่า เนี่ยเพลงเขาก็มีเพลงดองดองดอง <laughs> ราเมงสำเร็จ โอ้โหมันเป็นราเมงนี่ ราเมง อันนี้ใส่น้ำร้อนก็กินได้เลย
น้ำยอดนิยมที่ต้องซื้อจาก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
DONKI ด้วยคุณสมบัติซึมซับน้ำอย่างดีเยี่ยมและรวดเร็ว
เออ
จึงรู้สึกมั่นใจได้ทุกครั้งเมื่อออกจากห้องน้ำทั้งยังช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์มีสองขนาดให้เลือกตามความ
เออ ของกินครับอันนี้ของกิน ดูดิเต็มเลยดูดิ
พิเศษสำหรับลูกค้า
ดูดิดูดิดูดิ เพียบอะ <laughs> ของกินของใช้เพียบพวกผลไม้ เดี๋ยวพวกผัก มีพวกวากิวด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยพวกเนื้อวากิว
Wow.
อืม กับพันหนึ่งครับเนี่ย มีน้ำจิ้มไหมด้วยเพียบอ่ะ ดู ดู สเต็กลูกเต๋า โอ้โหน่ากินอ่ะเต็มเลย เยอะครับของเยอะมากโดยเฉพาะขนมของกิน ดู เพียบอะครับ ข้างในเจปาร์คอีกทีหนึ่ง ตาพรีเซนเตอร์ขายไอ้นี่ไอ้เครื่องฟิตเนส พวกโมเดลก็มีนะโมเดล เออดูดิดราก้อนบอลนะ แต่เขาเดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมกันมั้งวัยรุ่นนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีการ์ดอะไรเนี่ยของเขาเนี่ยแพงนะเนี่ยสองเก้าเก้าสามร้อยครับนี่เห็นว่าเขามีโมเดลเต็มเลยครับเนี่ย อันนี้น่าจะมาจากอันนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่นเลยล่ะครับเนี่ย เอ่ออันนี้เป็นห้างนะครับห้างของขายของคล้ายๆของญี่ปุ่นโดยเฉพาะครับของข้างในเจปาร์คเขา เออนี่ดูดีครับ เนอะสำหรับคนชอบโมเดลนะผมว่านะนี่นี่เห็นไหมอลังการตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้เล่นไม่ทันยุคเขาละ เออแต่ดูดูเหมือนจะมีดราก้อนบอลด้วยของเพียบเลยครับ มีแค่ทางเดินเล็กๆอ่ะ ดูดิ ดูดิโอ้โหเพียบร้านเขาเนี่ย เซนเซน โอ้โห น่านั่งมีส่วนในร้านอาหารให้นั่งกินได้ด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับติดกันเลยเนี่ยสามารถเข้าไปกินได้เลยนะครับเนี่ย
มาครับเรามาร่วมโครงการบุญด้วยกันนะครับอ่านี่นะครับภาพนะครับอ่าเนี่ยครับ สวยนะครับ มา มันเป็นภาพเพียงหนึ่งเดียวนะครับและมีภาพเดียวนะครับที่เพื่อนๆจะได้เป็นเจ้าของนะครับแล้วยังได้บุญร่วมกันนะครับผมจะไปนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปถวายวัดนะครับที่ห่างไกลนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้ครอบครองภาพที่มีหนึ่งเดียวนะครับและจะไม่มีภาพที่เหมือนกับภาพนี้อีกแล้วนะครับเป็นภาพที่ผมเขียนเองนะครับขึ้นเฟรมเองขึ้นผ้าเองนะครับโอเคครับ